สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาชมแนวทางการตกแต่ง Civic fe นะครับ คันนี้ลูกค้าเก่าของที่ร้านนะฮะทำชุดใหญ่ไปแล้ว วันนี้เข้ามาติดตั้งฟิล์มใสกันรอยนะครับ เป็นแบบใสด้านนะฮะ หล่อลงตัวมากๆ มิติของฟิล์มนี่ดีมากๆเลยนะฮะ จะไม่ได้ด้านแบบแห้งๆนะ ตัวนี้จะด้านแบบดูมีมิติ มาดูกันดีกว่าครับว่าคันนี้ทำอะไรจากเราไปบ้าง คันนี้นะครับติดตั้งเป็นชุดกันชนหน้าหลังแบบ Type R ฮะ ล้อขอบ สิบเก้า นะครับลาย เอช ไอ อี ติดตั้งคู่กับเบรก Brembo นะครับ บันไดข้างเป็นงานตัว วี สอง นะครับ เป็นงานของที่ร้านเอง คันนี้จัดทรงด้วยสตัดปรับเกลียวจาก H-Drive นะครับ ของเราจัดทรงให้ประมาณนี้เลย มาดูช่วงท้ายกันดีกว่า กันชนท้ายก็เป็นแบบ Type R นะครับ มาพร้อมท่อออกกลาง ตัวนี้เป็นท่อออกกลางแบบคาร์บอนครับ มาคู่กับไฟท้าย วี สอง ฮะ สวยลงตัวมากๆ ลูกค้าเน้นแบบคุมโทนนะฮะ บอกเลยว่าคันนี้ดุดันกันเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นตัว อี เอช อี วี นะครับ มีการแรปคิ้วให้กลายเป็นสีดำเงา ให้เข้ากับตัวเสาประตูนะฮะ ตัดกับตัวสีรถที่เป็นแบบด้าน บอกเลยว่าแนวทางคันนี้สำหรับใครที่ชอบสีดำดุ บอกเลยว่าลงตัวมากๆ ถ้าใครที่ชอบแนวทางแบบนี้นะครับ ก็ฝากเป็นแนวทางเอาไว้ ถ้าสนใจที่จะแต่ง Civic fe หรือรถรุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ เราดูแลให้ได้ครบทุกวงทุกอย่างเลยนะฮะ